สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮา มื้อนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้ว กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อค่ะมื้อนี้ มามา มาจัดการเลยค่ะ อาหารไฮโซเข้ามาอีกแล้ว <laughs> นั่งกับเพิ่ง <laughs> ฮ้อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง บ้านหมู่เจ้า ฮ้อนคือบ้านข้อยบ่ค่ะ จะเปิดแอร์นอน เนาะค่ะ อาทิตย์นี้ฮ้อนแรง ไฟก็ไหม้หลายที่ขนาดค่ะ เพราะว่ามันแห้ง ไหม้ทุ่งหญ้าแล้วก็ลามไหม้บ้านคนเนาะค่ะ
ที่เราจะเฮ็ด น้ำพริกปลาซาบะเนาะค่ะมื้อนี้ ของทุกอย่างใส่ครกแล้วตำเลยค่ะพ่อแม่พี่น้อง พริกลงไปค่ะ น้ำปลานิดหน่อย ปลาร้านิดหน่อยนะคะ ผงนัวนี่ตามแต่ชอบค่ะ คนชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ นี่ก็คือหน้าตาอาหารเที่ยงของเราวันนี้ค่ะ น้ำพริกปลาซาบะแห้งค่ะพ่อแม่พี่น้อง เนี่ยกินกับข้าวเหนียวเฮาค่ะ
การอาหารไฮโซเฮา อาหารไฮโซบ้านนอก นึ่งข้าวเหนียว กินกับน้ำพริกปลาซาบะค่ะ ผักเราก็เหมือนเดิมค่ะ ต้องมีผักนะคะ น้ำพริกถึงจะอร่อย มันว่ากินน้ำพริกเปลืองข้าวค่ะพ่อพี่น้อง สงสัยว่าแซ่บหรือว่ามันเผ็ด จั่งใดเลยได้กินข้าวหลายก็บ่รู้เนาะ <laughs> เซเลอรี่ค่ะ เป็นสาย นึ่งข้าวเหนียวผสมข้าวก่ำนำค่ะ มันก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้สิล่ะ สีก็มุมมุมเมาเมา <laughs> รู้จักอยังบอกค่ะเพื่อนพี่น้องสีมุมเมา ก็คือสีมันไม่กระจ่างออกจะเป็นสีใดสีหนึ่งนะคะ <laughs> อันก่อยเอิญสีมุมเมาค่ะ ถั่วค่ะถั่วฝรั่งเด้อ มันถั่วบ้านเฮาหรอก มันแข็งแข็งสั่นๆ กินข้าวไปก็คุยกับญาติพี่น้องอยู่ทางบ้านไปค่ะพ่อพี่น้องทุกมื้อนี้โลกมันทันสมัยแล้วเนาะ ค่ะ <laughs> บ่อัดคลิป YouTube ก็บอกว่ากินข้าวไปก็คุยกับญาติพี่น้องไป ทุกมื้อนี้โลกมันทันสมัยแล้วค่ะ อยากเห็นกันตอนใดเห็นได้ตลอดค่ะ ฝากเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่อง YouTube Tui In UK เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube น้อยๆที่จะทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ